ນ້ຳເລີ່ມໃສໄດ້ນີ້ ຈາກບາງຢ່າງນີ້ເປັນແດງໆ ເລີ່ມອອກໃສແລ້ວ ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ດຽວມື້ນີ້ມາເຈາະບາດານຕື່ມອີກເນາະ ອີກອ່າໜຶ່ງບໍ່ເນາະ ບາດານເກົ່າຫັ້ນ ອ່າ ທຸກพอพากระเจ้ามาเจาะปีกายนี้ ว่า สี่สิบ เมตร แต่ว่าเราเอาเอาท่อลงแล้วมันบ่ฮอด สี่สิบ เมตรเนาะ มีแต่ยี่สิบเมตรหนึ่งบ่ได้เบิ่งนำเขาเจ้า ก็เลยอ่า อันนี้เฮ็ดระบบน้ำอยู่สวนสีดาเรานี่ น้ำผัดบ่พอใช้เนาะ เปิดได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีมันก็แห้งนะเนาะ เวลาเราเอาท่อไปย่างเบิ่งแล้วมีแต่ยี่สิบเมตร มื้อนี้สิมาเจาะใหม่ตื่มอีกเนาะ ให้เพิ่นมาเจาะใหม่ เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งระบบน้ำคร่าวๆเนาะอยู่ในสวนสีดาเราเนาะ นี่ก็แม่นอ่า ตัวที่บ่อนอ่าบ่อนเก่าเนาะ บอกเขาเจ้าเจาะอ่าสี่สิบเมตรบัดเจาะอีหลีบัดมาแทกน้ำแท้ๆแล้วได้แต่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเมตรยี่สิบปลายเมตรเนาะ ประมาณอ่ายี่สิบห้าเมตรนี่แหละ ถึงดินละ เพราะนั้นก็เลยน้ำบ่พอใช้บัดนี้ ก็เลยเจาะใหม่เพราะนั้นเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนที่กำลังเจาะบ่อนใหม่เนาะ และมีแผนที่จะขยายตื่มอีกให้มันได้ประมาณห้าไร่เนาะ ตอนนี้ตอนนี้ปลูกได้ประมาณไร่ปลาย พาทุกคนมาเบิ่งระบบน้ำอยู่สวนเนาะสีดา เขาก็จะใช้ท่อ พี อี เนาะในการเฮ็ดระบบน้ำนี่ก็แม่นอ่าระบบน้ำเราต้นสีดา อายุประมาณเดือนเดือนปลายเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ซึ่งมีสี่ชุดเนาะ อันนี้เป็นชุด ชุดที่สามตัวนี้ อ่ากำลังโหดอยู่นี่ ส่วนชุดชุดที่หนึ่งเลยมันตัวนี้ อ่าสีดากิมจูเนาะ นี่ก็กำลังให้มินิสปริงเกอร์เนาะ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ยาวไปฮอดพู้นแหละ อ่า ซึ่งเราให้ เพราะว่าไดมันบ่แรงปานใดนะ ก็เลยเปิดเทื่อละสอง สองสามท่อเนาะ เฮ็ดเป็นวาล์วเปิดเทื่อละสองท่อสามท่อ ตัวใดยาวหลายก็เฮ็ดสองท่อ ตัวใดสั้นหลายก็เฮ็ดสามเนาะ นี่สามจุด อันนี้ยังบ่ได้เปิดเทื่อ ต่อใส่วาล์วตัวนั้น จุดที่สาม แต่ชุดที่สองเลยมันสีดาหงเปาสือเนาะ ใบบักใหญ่เลย งามเขียว สีดาหงเปาสือนี่ ขนาดปลูก ปลูกอ่าน้ำหลังกิมจูประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ชุดที่หนึ่งหั่นแม่นกิมจู หลังจากผ่านไปอาทิตย์อีกต่อมาเจ็ดมื้อเนาะมาปลูกหงเปาสือนี่ แต่ว่าหงเปาสือนี่ใหญ่กว่าจิมกิมจูแล้วเนาะลื่นกัน อ่าเจ็ดมื้อ อันนี้ปลูกรุ่นเจ็ดมื้อแต่ว่าใหญ่กว่า เขียวกว่าเนาะ นี่ก้านก็บักใหญ่เลย แสดงว่าสีดาหงเปาสือนี่มันใหญ่ไวเนาะทุกคน นี่กิ่งใหญ่ก้านใหญ่ใบใหญ่ เขียวเขียว เขียวก็สีดากิมจู ที่ห่างกันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอ่ะให้ทุกคนมาเทียบใส่กันเลยเนาะ อันนี้สีดากิมจูเนาะและอันนี้มันหงเปาสือนี่ใหญ่ต่างกันเลยเนาะ นี่เขียวใบเขียวเข้มแล้วก็งาใหญ่อีกนี่ก็เป็นระบบน้ำอยู่สวนเนาะ มันก็สิอ่าลดแห้งเข้าไป โดยที่เราบ่ได้มาหดเนาะ เราเปิด เปิดอ่าน้ำเปิดระบบน้ำไปเลย ก็หดประมาณอ่าแถวหนึ่งนี่ประมาณสิบนาทีเนาะ สิบนาทีสิบห้านาทีเบิ่งว่าดินมันซุ่มแล้วเราก็ปิดปิดแถวนี้แล้วก็มาเปิดแถวใหม่ชุดที่สามเนาะนี่เนาะสีดากิมจูชุดที่สามกำลังใหญ่ ซึ่งแต่ละแต่ละชุดก็ห่างกันประมาณสาวปลายมือนะอ่ะนี่ตัวนี้เป็นชุดที่สี่ชุดสุดท้ายที่เอามาปลูก เกิดยอดน้อยๆแล้วเนาะประมาณสาวปลายมือตัวนี้เป็นหงเปาสือสีดาใจแดงแถวนี้เป็นหงเปาสือเบิดแถวไปนี่เดี๋ยวระบบน้ำยังบ่แล้วเทื่อยังดึงใส่ยางโหดอยู่ซุ้มปลูกใหม่นี่เพราะว่าต้องการให้มันทั่วนะเนาะถ้าเราเฮ็ดระบบน้ำอยู่ในอ่าตัวที่ปลูกใหม่นี่นะมันจะเฮ็ดให้น้ำซุ่มแต่อยู่บริเวณเงามันนี่ซึ่งเฮ็ดให้อ่าต้นสีดานี่บ่มีความชุ่มชื้นหลายฉะนั้นเราในช่วงที่เริ่มปลูกใหม่เนาะระหว่างอ่าปลูกใหม่ทำอิฐหาหนึ่งเดือนเขาจะต้องหดเอาดึงสายยางมาหดเอาหลังจากนั้นหนึ่งเดือนสองเดือนผ่านไปแล้วสามเดือนผ่านไปแล้วเราสิค่อยต่อระบบน้ำมาเพื่อให้อ่าลดเวลาลงเนาะบ่เปลืองเวลาที่เราจะมาหดมันให้เฮ็ดระบบน้ำหดเลยเราจะมาคุมเปิดเทื่อละสองสามจุดเอานี่เลยอันนี้มันปลูกใหม่เนาะสุดที่สี่หงเปาสือเริ่มออกเริ่มออกยอดแล้วทุกคนเนาะโป่งยอดละนี่ก็แม่นอ่าท่อเมนเนาะท่อเมนแม่นเราใช้ท่อ พี วี ซี อ่าขนาดท่อยี่สิบห้าเนาะเป็นตัวท่อเมนแล้วก็ใช้ท่อ พี อี เข้ามานี่แล้วก็มีอันประตูน้ำเนาะเข้ามาเป็นท่อ พี อี ลงไปท่อน้อยเนาะท่อสิบแปดลงไปนี่มันเลิกหล่มนิดนึงเนาะหล่มกับซุปเข้ากับท่อท่อซาวของ พี วี ซี มันหล่มนิดนึงก็เลยเอายางตีรถมาเคียนเคียนให้มันคับๆแล้วก็ทากาวแล้วก็ซุบเข้าไปเนาะวิธีต่อเนาะก็ใช้ได้ผลอยู่ทนเนาะมันก็บ่ออกเนาะดึงยังไงก็บ่ออกถือว่าทนอยู่โอเคอยู่ประยุกต์ใช้เอาเนาะเพื่อประหยัดอ่าค่าใช้จ่ายบ่ให้บ่ให้อ่าสิ้นเปลืองหลายนะนี่ก็แม่นออกมาจากท่อเมนนี่เนาะแล้วก็ออกมาท่อ พี อี นี่อันนี้ต้นพร้าวเนาะต้นพร้าวอายุประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะนี่กำลังเขียวงามเลยเออต้นพร้าวไปสิกับโค้งไปสิ เดี๋ยวนี้กำลังเจาะเพิ่นกำลังเจาะน้ำอยู่เนาะ หลังจากเจาะน้ำแล้วเขาก็ ถ้าน้ำซุมนี้แห้งเนาะเขาก็สิต่อน้ำมาใส่ อ่าท่อเมนนี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็สิไปบริเวณนั้น สิเฮ็ด อ่าบุกเบิกปลูกอีกประมาณ สามสี่ ไร่เนาะสีดา กิมจูกับหงเปาสือโซนนั้น แต่พาทุกคนมาเบิ่ง เพิ่นกำลังเจาะน้ำอยู่เนาะ เจาะไม้นี่จะเอาสี่สิบเมตรเนาะเอาสี่สิบเมตรแท้วันนี้บ่ให้เพิ่นมาตัวได้ ชุดเก่าแม่น ให้ทุกพอมาเบิ่งน้ำทุกพอแล้วบ่เบิ่งน้ำนะเนาะ อ่าอาจจะเบิ่งเป็นช่วง นี่ก็เจ้าจอดได้แต่สาวปลายเมตรนึง แล้วตัวว่าสี่สิบเมตรแต่บ่แม่นเจ้านี่เนาะคนละเจ้า ก็เลยเจ้านี่นี่เพิ่นว่าบ่ตัวเนาะ สี่สิบเมตรก็คือสี่สิบเมตรเพิ่นว่าไปพาทุกคนมาเบิ่ง น้ำเริ่มใสได้เนี่ย จากบางอย่างนี่เป็นแดงๆเริ่มออกใสแล้ว โอ้นี่ก็เจาะสำเร็จแล้วเนาะ
อืม
นักวิชาวิชาการเขา
เรียบร้อยแล้วมันบ่
อืม
เออ
โอ้เบิดหลายไม้เลยเนาะ
นี่ว่าไม้มันนะ
อืม
แปดนะ
เส้นหนึ่งสองเมตรเช้า
สองเมตรเก้า
สี่สิบเมตรพอดีดิพ่อ
อืม
สี่สิบเมตรพอดีเนาะ
แม่น
สี่สิบเมตรเลย
ต่อต่อ
โอ้สำเร็จสำเร็จ
พอเห็นในคันว่าสี่สิบแล้วสี่สิบรถบ่ย่าน
เลย
คอนตีออกไปพุ่นหน่อย
โอ้คันอันมันบ่มีปัญหาขึ้นแล้วแต่โดนแล้วเนาะคือเห็นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นทักษะพี่อีหลีเอาเสือกตัดทองไหม
วิชาการรุ่นนี้ก็คักอยู่เนาะ
เออ ขึ้นว่าสิเอาเลื่อยตัดซะเนาะ
เรื่อย
โอ้แน่นอนหลาย
เชิดเรื่อยนะ
อันนี้
เอออันนี้มันเชือก
อันนี้บ่เจิดเนาะซื้อเลยบ่
เชือกสายพานบ่
อืม
หาก็เคยเห็นนั่น
โอ้ได้หรอ
เสือกตัดทออืมแป๊บเดียวก็ขาดพุ่นน่ะแน่นอนหลายเสือกตัดเอาเว้ย
นี่เขายังบอกตัด
อ๋อขั้นตอนนี้มัน
ขั้นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราเห็นน้ำเบิ่ง
จี เดี๋ยวน้ำออกเนาะ
เอาน้ำเปื้อนออก
เอาน้ำเปื้อนที่เจาะมาแล้วออก
ดึงมาพี่เลยนะ ดึงมาจะจอง
ใส่ลมใส่ลมดูด
ใส่ลมทาง
ใส่ลมทางออกโอ
เออ้
หาเคยเห็น
มีแต่บอล
นี่
ขอต่อหลายขอต่อนี่มันเป็นเหรอพอแห้งเขาก็ซื้อมีแต่บอลต่อ
เพิ่นก็ยังบอกว่าของเก่าราคาสูง
บนเป้าสายไฟเด้อมันสิคา
มาเบิ่งขั้นตอนนี้เพิ่นสิดูดน้ำน้ำเปื้อนออกน้ำเสียออกหลังจากที่เจาะสำเร็จแล้วเนาะขั้นตอนสุดท้ายคือการดูดน้ำออกมาลุ้นว่าสิมีน้ำบ่ตอนนี้ความลึกสี่สิบเมตร เอ๊ะออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ใส่ลมใส่ลมเป่าอ๋อ พูดน่ะ โอ้ เอาน้ำเพื่อนออก ออกแต่มันขาวไปแล้วเนาะคันเซา
บ่
แน่นอนหลาย
คันแห้งคือว่าน้ำหมด
อืม
มันสิออกอยู่ในนี้ตลอด
แต่มันออกแต่มันจะมันเป็นสีขาวใช่ไหมคอเซา
เออให้มันจางกว่านี้พอดีเป็นน้ำเข้ามานี่
อ๋อ ได้ได้ โอ้
ป่านนั้นเฮาเอาใดลงยังคุ้นได้หั่นน่ะ
เชี่ยวชาญเนาะ ประตูนี่ เพราะว่าบางเจ้าบ่ถ้าบ่ได้บ่ได้เป่าไปสิอันนี้มัน เป่าให้มันสะอาดอยู่ในท่อเลย ทางออกมา บ่ได้ใส่ไฟฟ้าเนาะใส่ลมเป่าที่ได้ใส่ยางลม สายลม ออกมาตัวนี้
มาเลยมาเลย นุ่มก็ได้ก็ยาท่า ถ้าเราส่งน่ะ
อืม
เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ท่า
อ๋อ เออเป่าออกละ น้ำเริ่มใสได้เนี่ย จากบางยานี่เป็นแดงๆเริ่มออกใสแล้ว เอ๊ะใส่เด้ใส่เด้ เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
อืม
อ๋อคักเลย บ่ถ้าใช้ไฟนะรุ่นนี้ ใช้ลมเป่าเอา
เออ
นี่มันแล้วแล้วก็ขั้นตอนเอาท่อออก นี่ออกมาพี่นะ ท่อแป๊บยาง
เปลืองไฟพร้อมหมดแล้วซอยที่น้ำที่ใสคือหมวดทั้งโค้งมันห้อยใดเป็นมือก็ยังบ่ใส อันนี้ห้อย ได้ได้ออกน้ำมืดน้ำข้าวแล้วก็ได้ใส่ไห้แล้วแหละ
อยู่ดอนสังไพติ
มัน
อืม
ไฟอันนี้ เอาจับน้ำกันบัดนี้เอา อืม จับน้ำกันหันอันเดียวกันบ่ได้
เบอร์ก็ จัก
ใช้ลมใช้ลม ดัน ดันน้ำขึ้นมา
เนาะเพิ่นยังเซฟเบอร์โทรค่อยไว้ว่าเพิ่นจะโทรได้
เก็บไว้ดีครับ
ได้สร้างดีแล้วป้าบ่ได้ละ <laughs> ได้รักษา
อ๋อ มีเท่านี้หนึ่งนะบ่มีหัวอย่าง
มาเอามาลองมันดูได้
มาเอาไดลงเบิ่งบัดนี้
อืม